เลือกสจเขตหนึ่งจงมั่นใจ เลือกรณชัยนามวิจิตรอย่าคิดนานชัยภูมิเขตอำเภอคอนสารเลือกเก่าลูกเก่าหลานมาบริหารจงมั่นใจ กาเลือกเบอร์หนึ่งคนนี้มาทำงานเป็นลูกเป็นหลานไทยคอน
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวคอนสารเขตหนึ่ง ที่เคารพรักทุกท่าน วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ หรือที่เรียกกันว่าสจ.พี่น้องชาวคอนสารเขตหนึ่งโปรดเลือกรณชัยนามวิจิตรเบอร์หนึ่งเขตหนึ่งเบอร์หนึ่งเบลเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่กล้าคิดกล้าทำในสิ่งใหม่มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาเพื่อชาวคอนสารของเรา
น้องเรา ใจ เลือกรณ ชัยนามวิจิตรอย่าคิด
โปรดให้ความมั่นใจเลือกเบลรณชัยนามวิจิตรเบอร์หนึ่งรณชัยนามวิจิตรเบอร์หนึ่งคอนสารเขตหนึ่งซึ่งมีตำบลคอนสารตำบลดงบังตำบลโนนคูนตำบลดงกลางและตำบลทุ่งนาเราเราจะเดินไปด้วยกันประสานมือกันให้แน่นเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง1 กุมภาพันธ์เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเขตหนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งรณชัยนามวิจิตรเบอร์หนึ่งหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นใจถึงพึ่งได้เลือกรณชัยนามวิจิตรเบลเบอร์หนึ่งขอขอบพระคุณทุกท่านรณชัยนามวิจิตรเบอร์หนึ่ง
คนรุ่นใหม่แต่หัวใจชื่นบานสำนึกรักถิ่นฐานคอนสารที่เคยเน่าด้วยจิตอาสาอยากพัฒนาบ้านเรา เลือกรณชัยเสียเบลนี้ไงเล่าคอนสารของเราเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู